เสพดราม่าวันนี้นักปั่นจักรยานเที่ยวปราสาทตาเมือนธมแต่กัมพูชาอ้างไทยกำลังละเมิดข้อตกลงนะชาวเน็ตไทยปรี๊ดสิฮะแผ่นดินฉันจะปั่นจักรยานตรงไหนก็เรื่องของฉันละมงละมุดละเมิดอะไรและคำถามตกลงปราสาทตาเมือนธมของผู้ใดกันแน่เสพดราม่าเล่าให้ฟังค่ะจุดเริ่มต้นจากกิจกรรมที่จัดโดยสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุรินทร์ภายใต้ชื่อปั่น2ปราสาทสัมผัสทุเรียนเมืองช้าง @พนมดงรัก 2025 ระยะทาง 80 กิโลเมตรก็มีนักปั่นร่วมกิจกรรมประมาณ 150 คนเขาออกเดินทางตั้งแต่เช้าวันที่ 22 มิถุนายนจากตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักมุ่งหน้าสู่ปราสาทตาเมือนธมก่อนจะไปปราสาทตาควายสวนทุเรียนแล้วก็กลับอบต.บักไดกินข้าวแล้วก็จบกิจกรรมราวประมาณบ่ายโมงที่เล่าโปรแกรมการปั่นมาทั้งหมดนี้แต่มันดันมีดราม่ามาเกิดตั้งแต่สถานที่แรกปราสาทตาเมือนธมเวลาประมาณ 7:30 น.คณะนักปั่นเดินทางถึงที่หมายและทหารไทยก็นำเข้าชมแต่กลับถูกเจ้าหน้าที่กัมพูชาเข้ามาเตือนให้เคารพเงื่อนไขข้อตกลงหลังจากนั้นนักปั่นเขาก็ออกจากพื้นที่ไป แต่แล้วกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงทันทีว่าฝ่ายไทยเนี่ยไม่แจ้งล่วงหน้าถือว่าละเมิดข้อตกลงทวิภาคีที่ระบุให้เข้าเยี่ยมชมได้เฉพาะเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและถ้าจะจัดกิจกรรมพิเศษก็ต้องแจ้งล่วงหน้าและได้รับความเห็นชอบทั้งสองฝ่ายและในแถลงยังระบุอีกด้วยว่าทหารกัมพูชาตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติก็เลยเข้าแทรกแซงและสามารถผลักดันคนไทยออกไปด้วยสันติวิธีพร้อมเรียกร้องให้ฝ่ายไทยเคารพเงื่อนไขข้อตกลงอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาความไว้วางใจและย้ำว่ากัมพูชาจะปกป้องดินแดนของประเทศอย่างสันติพร้อมข้อตกลงทวิภาคีที่มีอยู่ทั้งหมด และแน่นอนชาวเน็ตไทย top form เข้าไปคอมเมนต์เดือดเหมือนเคยโดยเฉพาะในเพจข่าวกัมพูชาที่คนไทยยกทัวร์ไปพิมพ์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษตอบโต้เช่นไม่มีความจำเป็นอะไรต้องแจ้งให้ทราบเพราะว่านักปั่นเขาปั่นเที่ยวกันเองทหารไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ร้องรำทำเพลงเสียงดังเหมือนพวกชาวกัมพูชาและการที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนไม่เป็นสิทธิ์ของเขาอย่าทำเป็นประเทศที่มีปัญหามากนะกัมพูชาพวกคุณไม่ได้เป็นใหญ่บนแผ่นดินนี้โอ้โหอันนี้แรงแล้วคืออะไรปราสาทตาเมือนธมอยู่ในพื้นที่ไทย 100% จะปั่นจะเที่ยวทำไมต้องบอกใครด้วยล่ะบางก็บอกว่าเหนื่อยใจกับสงครามข่าวสารที่มันปั่นกันจริงๆไทยควรแสดงจุดยืนให้ชัดอย่าไปอ่อน ด้านกองทัพไทยโต้ทันควันพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกแถลงว่ากิจกรรมนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์และเขาแจ้งล่วงหน้าเมื่อ 21 มิถุนายนผ่านชุดประสานงานปราสาทตาเมือนธมของฝ่ายไทยไปยังกัมพูชาเรียบร้อยแล้วและระหว่างกิจกรรมก็มีเจ้าหน้าที่กัมพูชามาสังเกตการตามปกติก็ไม่ได้คัดค้านหรือไม่พอใจอะไรนี่โฆษกยังบอกอีกว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยและทุกขั้นตอนดำเนินการตามปกติอาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในฝ่ายกัมพูชาเองหรือเปล่าจนนำไปสู่การเข้าใจผิดน่ะ ปราสาทตาเมือนธมของใครของผู้ใดกันแน่ ปราสาทตาเมือนธมอยู่ในตำบลบ้านตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะกรมศิลปากรเคยออกมาให้ข้อมูลเมื่อปี 2553 ว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ฝั่งไทยกรมศิลปากรเองก็มีการสำรวจและขึ้นบัญชีเป็นโบราณสถานของไทยตั้งแต่ปี 2478 และปัจจุบันอยู่ในความดูแลของสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรีที่ผ่านมากรมศิลป์เขาบูรณะแล้วกัมพูชาก็รับรู้มาตลอดนะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เขาสร้างเส้นทางไว้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยไทยยืนยันว่าพื้นที่ชายแดนจุดนี้เป็นของไทยโดยใช้แผนที่ตามหลักสากลซึ่งแบ่งพื้นที่ตามหลักสันปันน้ำแต่กระนั้นกัมพูชาก็ยื่นฟ้องศาลโลกเกี่ยวกับ4พื้นที่พิพาทแต่สุดท้ายไทยไม่รับอำนาจศาลโลกจะยึดแนวทางสันติวิธีใช้กลไกทวิภาคีแก้ไขปัญหาชายแดน ยังไม่หมดแค่นี้ยังมีอีกหนึ่งดราม่าเมื่อมีคำว่าปราสาทตาเมือนแมวโผล่ใน Google โอ้โหที่ใหม่หรืออย่างไรจ๊ะเพจปราสาทสามสีเปิดเผยอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจและน่าห่วงค่ะคือมีการบิดเบือนข้อมูลใน Google Map จู่ๆวันหนึ่งเส้นเขตแดนในพื้นที่ Google ก็เคลื่อนไปครอบปราสาทตาเมือนโทมให้อยู่ในฝั่งกัมพูชาเฉยเลยทั้งที่ความเป็นจริงมันอยู่ในเขตไทยแถมยังมีมือปริศนาเข้าไปเปลี่ยนชื่อในระบบด้วยจากปราสาทตาเมือนโทมเปลี่ยนเป็นปราสาทตาเมือนแมวแบบนี้มันทำให้เกิดความสับสนคนที่ใช้ Google Map โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนักศึกษาหรือแม้แต่คนทั่วไปเขาไม่เคยลงพื้นที่จริงเขาก็งงสิในเพจยังทิ้งท้ายว่าอย่าปล่อยให้ใครมาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแผนที่แล้วมาบิดเบือนประวัติศาสตร์ของเราได้ง่ายๆฮะเสพแล้วก็จบ